สวัสดีค่ะ ช่องธัญญาผ้าฝ้ายนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีเทคนิควิธีนะคะที่จะมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ สอยตะเข็บเสื้อนะคะ สอยคอเสื้อนะคะ ด้วยการทำคัตเวิร์กนะคะ ซึ่งงานคัตเวิร์กนะคะ งานตกแต่งริมเสื้อชายเสื้อแบบนี้นะคะ ก็จะมีเทคนิคหลายลวดลายนะคะ คัตเวิร์กก็จะมีหลายเทคนิคนะคะ วันนี้เราจะมาบอกสองเทคนิคด้วยกันนะคะว่าคัตเวิร์กเนี่ยสไตล์ธัญญาผ้าฝ้ายเนี่ยทำยังไงนะคะ สามารถนำไปลองทำตามได้ แล้วก็นำไปตกแต่งเสื้อเองที่บ้านได้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้างนะคะ โอเค นี่นะครับจะเป็นลายคัตเวิร์กของ
Let's go.
ร้านธัญญาผ้าฝ้ายนะคะ อันนี้จะเป็นการคัตเวิร์กนะคะ คือการเก็บชายเสื้อเก็บขอบเสื้อนะคะ หรือขอบผ้าเช็ดหน้าได้หมดเลยนะคะ เรานำไปเก็บ สอยให้เกิดลวดลายที่สวยงาม ส่วนเส้นด้ายเนี่ยเราจะใช้ด้ายสีล้วนด้ายสีรุ้งได้หมดทุกสีโทนสีแล้วแต่ชอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถักออกมานะคะ ตกแต่งออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูวิธีการทำว่าเป็นยังไงนะคะ ขั้นแรกเนี่ยเราจะทำการซ่อนด้ายก่อน ของเรานี่จะพยายามไม่ไม่ไม่ทำปมให้กับเสื้อนะคะ เพราะว่า มันจะไปเสียดสีกับคอเสื้อกับคอของผู้ใส่นะคะ เราจึงทำการซ่อนปมเอาดีกว่านะคะ นะคะ เก็บปมเอาเป็นการโดนถอยหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราเริ่มต้นก็คือ อ่าถ้าเราเริ่มแรกๆก็คือ อ่าแทงด้ายขึ้นมาแบบนี้เลย แต่อันนี้เราจะต่อให้นะคะ จะต่อจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ งานคัตเวิร์กก็คือจะเป็นการบางคนนะคะจะสามารถทิ้งทิ้งช่องไฟเนี่ยให้ห่างได้ถี่ได้หรือว่าชิดกันแบบถี่ๆไปเลยก็ได้นะคะ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นงานคัตเวิร์กที่เราปักห่างหน่อยนะคะ ถ้าปักห่างมันก็จะลวดลายมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เราสามารถไปตกแต่งคอเสื้อแขนเสื้อ ริมกระเป๋าได้หมดเลยนะคะ ของเรานี่ตัวนี้นะคะจะใช้ด้ายสีรุ้งนะคะ แล้วก็จะปักถี่นิดนึงนะคะ มันจะเพิ่มความละเอียดของของชิ้นงานนะคะ เมื่อกี้นะคะเราซ่อนด้ายเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สอดด้ายขึ้นไปบนแบบนี้นะคะ การเริ่มก็คือเริ่มเริ่มสอดขึ้นไปบนแบบนี้นะคะ อ่าต่อไปนะคะ เราก็เว้นระยะห่างนิดนึงนะคะ อ่าวิธีการปักนะคะเราก็สามารถเว้นระยะห่างได้ตามใจชอบเลยนะคะว่าต้องการถี่หรือห่างนะคะต่อไปวิธีการปักคัทเวิร์กนะคะเราก็ใช้เข็มนะคะสอดเข้าไปด้านใต้ใต้เสื้อแบบนี้นะคะ นี่กะระยะห่างเอาเสร็จแล้วก็ดึงด้ายขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็สอดเข็มลงไปแบบนี้นะคะ นี่มันก็จะเกิดการขมวดปมแบบนี้นะคะอันนี้เราแบบคัทเวิร์กแบบขมวดปมนะคะ นี่แล้วก็เสร็จแล้วก็ แทงเข็มถัดจาก ถัดจาก ช่องแถวเสาหน้าไปนะคะ แล้วแต่ระยะห่างที่เราจะจะกะไปนะคะ สอดเข็มขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ นี่สอดเข้าไปใต้ใต้เชือกแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ดึงมันจะเกิดปมขึ้นมานะคะทุกอันเลย อันนี้จะเกิดปมขึ้นมานะคะ ก็แบบนี้ มันจะมีเชือกแบบนี้นะคะขึ้นมาเราก็สอดเข็มไปข้างใต้เชือก ตัวนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆอันนี้จะเป็นงานคัทเวิร์กนะคะเรียกว่างานเก็บริมด้ายนะคะเราสามารถเอามาตกแต่งคอเสื้อแขนเสื้อได้หมดเลยนะคะอย่างตัวนี้นะคะเราจะ ตกแต่งคอเสื้อกะเหรี่ยง นะคะ เสื้อกะเหรี่ยงโบโรของเรานะคะ คือถ้าแบบเรียบๆแบบนี้มันก็ดูธรรมดาแต่เราถ้าเราสร้างลวดลายขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของเสื้อขึ้นมาทำให้เกิดความสวยงามนะคะอยากใช้ด้ายสีล้วนก็ได้นะคะค่อยๆทำไปค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ ทำคัทเวิร์กที่แบบไม่ขมวดปมนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำคัทเวิร์กแบบไม่ขมวดปมนะคะเดี๋ยวมาเริ่มจุดใหม่ก่อนนะคะเดี๋ยวเราทำการเก็บด้ายก่อนนะคะ แบบนี้แทงขึ้นมา แทงขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือแค่เอาตัวนี้ ทับมาด้านหน้าแค่นี้ แบบนี้นะคะ มันจะมีหลายหลายวิธีมากเลยนะคะ อันนี้คือเราแบบนี่ทำเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นการเก็บ เก็บคอเสื้อนะคะ ตกแต่งคอเสื้อ มีหลายลวดลาย นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นการเอาเชือกข้ามกันมาเฉยๆนะคะ นี่ แล้วก็แล้วแต่ว่าช่องไฟเนี่ยต้องการให้ถี่ให้ห่างขนาดไหนนะคะ แทงเข็มมาด้านใต้แบบนี้ แล้วก็กะให้ห่างกันนิดนึง นี่ค่ะ แล้วก็เอาเชือกโค้งมาทับแบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่เอาเชือกมาแบบนี้ มันก็จะเกิดลวดลายขึ้นมาแบบนี้นะคะ ด้านใต้ก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นการ ลายมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ วิธีการทำเนี่ยคัตเวิร์กมีหลายแบบมาก นะคะ แล้วก็จะเป็นอีกลายหนึ่งที่เราทำแบบคัตเวิร์กสายกระเป๋านะคะ อันนี้ถ้าเราจะจบนะคะ เราก็ทำแบบนี้ เสร็จแล้วเราทำการซ่อนด้ายเพื่อไม่ให้เกิดปมนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ทำการด้นถอยหลังสักสามรอบ แบบนี้ แล้วก็ตัด นี่ค่ะ โอเค อันนี้จะเป็นลายที่สองนะคะ ลายที่สองลวดลายมันก็จะเป็นแบบนี้ จะต่างกับลายแรก นะคะ ลายแรกจะเป็นแบบนี้ ลายที่สองจะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ วิธีการตกแต่งเนี่ยจะมีหลายลวดลายมากนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกลายหนึ่งลายที่สาม เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปค่ะ